นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมอิหยังก็ไก่ต้ม
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ครับผมนี่ครับแซ่บๆครับมา
ครับ ต้มเป๊ปซี่ครับ
เป็นไงเมนูนี้
น่าจะอร่อยครับ
ท็อปกินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ
เบิ้ลครับ
นี่ครับน้องคนนี้ครับนี่น้องบัง ว่าอะไรนะพวกผมเห็นในคลิปอยากกินมากเลยครับ ไก่ต้มโค้กอะก็เลยวันนี้เปลี่ยนเป็นไก่ต้มเป๊ปซี่แล้วนี่
ใช่ครับ
อ่าลุยมา
นะครับ
มาหาห้ามห้ามตักคนละชิ้นนะไม่พอกินนะโอ้
ครับ
ลุยกินข้าวครับพี่ อืมอืมจิ้มซีฟู้ดได้ป่ะ
นะครับ
อืม ผ่าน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 ไปเลย อืมอยู่บ้านแม่ให้ตให้ตำไหมเนี่ย
ทำครับจาก
อืม ได้กันอยู่อืม นี่ครับ น้องๆกินได้ทุกคนครับวันนี้ เมนูนี้ครั้งที่แล้ว คนคิมอยากกิน ครั้งนี้ก็อัดคลิปแล้วก็ มีภารกิจครับไม่ได้กินแล้วพลคิม <laughs> สองครั้งแล้วพลคิมนะอืมตอนนี้ห้องกันมาเสียบๆน้องกันนะครับผู้ใดบ้างก็นี่ครับ กินง่ายๆครับอยู่ง่ายๆครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าทุกคนจะไม่อิ่มมันมีเข่าอยู่แล้วครับ นี่เราถ่ายทอดวิธีการทำวิธีการกินทำแล้วก็จ้องกินเบิ้งมา มันแสบบ่นี่นะครับนี่ขอชิ้นใหญ่ๆครับอืม
พี่ลองทานน้ำจิ้ม
อืม
นี่
ลองทานน้ำจิ้มไหม
เป็นไงบางน้ำจิ้มนี่ครับ
อร่อยครับ หอมเนี่ย
อืมอืมเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ อร่อยครับ
ออกเวรมาครับ ให้ให้มากินเลยจะจากสังเกตว่าพี่ท็อปเขากินข้าวแล้วนะ
เบิ้ลครับ เบิ้ลต้อง
มันเป็นยังไงอะ
ของอร่อยต้องเบิ้ล
อร่อย
อืม
ชุดต่อผมมันเริ่มหลวมแล้วครับ
ไม่พูดได้ป่ะ
จิ้มอร่อยครับ
หืมน้ำจิ้มอร่อย อืมเอาใจพี่ท็อปไหมเนี่ย
รู้เรื่องแล้วพี่
หืม
น้ำข้นเหมือนกันครับ ไก่
หืมไก่ได้ไหมบ้าง
ไก่อร่อยครับไก่เป๊ปซี่นะครับ
พอได้ไหม
อร่อยครับ น้ำข้นดีครับ
อืม ไก่เป๊ปซี่ครับเนาะอ่า นี่ครับ เมนูนี่ก็เหลือแต่น่าจะเหลือแต่ใบตองคือเอาละครับ เมนูนี่เห็นไหม
เดี๋ยวจะใบตองครับ
อืมเชื่อครับ มันจะออก อันนี้เขาไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับ มันจะออกรสหวานของของน้ำเป๊ปซี่อยู่แล้ว ออกหวานหวานๆเค็มๆนัวๆคล้ายๆครับคล้ายกับพะโล้นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอืมคล้ายๆกับพะโล้อายุใครบ้างครับ มีโอกาสก็ลองให้กินเบิ้งนะครับ วิธีการทำอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ปลายทางอยู่ที่เหมือนเดิมครับ ความอร่อยอร่อยของการเฮ็ดครับ รสชาติอยู่ที่ผู้ใดมักบ่มักผู้ใดมักหวานมักเค็มบ่คือกันครับยังไงปลากิน
ทีเด็ดเลยครับวันนี้
หืมทีเด็ดเลยครั้งที่แล้วมีใครได้กินบ้างอ่ะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับใช่ครับ
อ๋อชุดนี้กลับบ้านอืมเดี๋ยวขอชิ้นนี้พอนะนั่นนะมันเปื่อยดีป่ะอืมหวานเลยนี่นี่ครับนี่ อืม แซ่บครับอืมเป็นไงครับ
อร่อยครับ
อืม
อร่อยครับ
อะไรจริงป่ะ
จริงครับ
อยู่ร้านเคยมีคนสั่งไหมเนี่ย
ไม่มีครับถ้าสั่งน่าจะครึ่งวันนะกว่าจะเสร็จ
หืม
กว่าจะทำเสร็จ
ฝากอะไรถึงพ่อไหมพ่อดูคลิปอยู่เนี่ย
ฝากบอกว่า นอนตื่นสายบ้างอย่าตื่นเร็วนักเดี๋ยวไม่ไหว
หน้าที่พ่อทำอะไรบ้าง
หน้าที่พอตื่นมาตีสี่ล้างผักล้างหมูทอดหมูเสร็จทุกอย่างครับ
อืมนี่ แม่
แม่ก็ตื่นมาหกโมงคอยมาปรุงน้ำซุปแบบหั่นผักหั่นอะไร
อืม แล้วเราอ่ะ
นอนครับ
นอน โอ้โหโอเคครับเนี่ย
เมื่อกี้พูดเล่นนะ
ยังไงครับเนี่ย <laughs> ลูกแม่ค้านึกว่าจะช่วยพ่อช่วยแม่ โอ้กลับไปได้ช่วยแม่เปล่า
ครับ ไม่ครับ
หืม
อยู่กับแฟน
อยู่แฟน
นานๆนานๆทีเข้าไปครับ
อืมโอเคครับขออนุญาตกินข้าวกันนะครับเอาบ๊ายบายกล้องหน่อยเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ เจอกันใหม่ครับ